ป้าแมวไม่ยอมบุกแจ้งความเอาผิดเพจหมอเมย์เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 26 ตุลาคมที่บก.ปอท.นางสาวรุ้งกันดาเบญจมาภรณ์หรือป้าแมวดาวพระศุกร์อายุ 79 ปีนักแสดงอาวุโสซึ่งมีผลงานละครดังเช่นบ้านทรายทองกระสือดาวพระศุกร์ทางโทรทัศน์ช่อง 7 เดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกนิธิพัฒน์วุฒิบุญยสิทธิ์ผู้กำกับสอบสวนบก.ปอท.แจ้งความดำเนินคดีกับเพจ Facebook ชื่อครบเครื่องเรื่องความงามบายหมอเมย์ที่มีการขายเครื่องสำอางประเภทครีมทาหน้าได้นำรูปผู้เสียหายไปลงโฆษณาขายครีมโดยผู้เสียหายไม่ทราบและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดจึงมาแจ้งความร้องทุกข์เพื่อให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบเอาผิดทั้งคดีอาญาและพรบคอมกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนอกจากนี้ยังได้ไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกก.4 บก.ปคบ.ให้ตรวจสอบครีมดังกล่าวว่าได้รับอนุญาตจากอย.ถูกต้องส่วนผสมมีอันตรายกับผู้บริโภคหรือไม่ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ